รถเกียร์แกรนด์คานิวอลนะครับเกียร์แกรนด์คานิวอลป้ายแดงสองล้านผมขายแค่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทผมแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยแล้วรถผมสวยมาก คือรถพวกเนี้ยที่มันเป็นรถตู้พวกนี้เนาะที่มันเป็นรถตู้พรีเมียมเนี่ยรถพวกนี้เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับพี่ดูเล่มได้ทุกคันเลย ผมคัดนะพี่ ผมคัดนะ นี่พี่ดู สวยเลย นะครับภายในพี่ดูเบาะดิเบาะสามแถวนะสิบเอ็ดที่นั่งนะแล้วเบาะไอแถวที่สามนี่ซ่อนรูปได้ด้วยเดี๋ยวเปิดให้ดู ติดมาเนี่ย จอดซะชิดเลย นะ ไม่ติด นี่
มี
ซ่อนรูปได้ด้วย พี่ดู แล้วรถพวกนี้พี่ดูพลาสติกยังมีอยู่เลย นะครับ ไม่ไม่มีรอยเลย แล้วก็นี่ซ่อนรูปแบบไม่เห็นเลยอะใส่สัมภาระได้เยอะเลย ถ้าดึงมา พี่ดูมันซ่อนรูปได้ขนาดนี้แล้วก็นี่ก็เลื่อนไป นะครับพี่ผ่อนแค่หมื่นสี่กว่าบาทพี่ได้ รถเกียร์แกรนด์คานิวอลเครื่องดีเซลรถสวยเลย รถสวยเลย